สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระน่ารู้เรื่องการใช้ยา และการดูแลสุขภาพด้วยเภสัชเฌอเอมเรื่องยาและสุขภาพนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันเกี่ยวกับการกินยาคุมกำเนิดแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ยาคุมกำเนิดแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ในที่นี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นซูซี่กับซิมโฟเนียนะคะ ความแตกต่างของสองตัวนี้นะคะ ก็คือ ซูซี่เขาจะมี ฮอร์โมนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ แล้วก็มีเม็ดแป้งนะคะ อยู่ที่ เจ็ด เม็ดนะคะ ส่วน ซิมโฟเนียนะคะ เขาจะมีเม็ดฮอร์โมนที่มีสีเหมือนๆกันนะคะ อยู่ ยี่สิบสี่ เม็ดนะคะ แล้วก็มีเม็ดแป้งที่เป็นสีขาวเนี่ยค่ะ อีก สี่ เม็ดนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าการกินนะคะ ก็คือคล้ายๆกัน เริ่มสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะ แผงแรกอะให้เริ่มวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าของการมีรอบประจำเดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นกินตามลูกศรข้างหลัง ตามหมายเลขเขาจะมีหมายเลขอยู่นะคะ มีลูกศรอยู่ ก็กินตามข้างหลังนี่เลยนะคะ ตามลูกศรตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขยี่สิบแปดนะคะ กินครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มแผงใหม่นะคะ ความแตกต่างของสองตัวนี้นะคะ ที่มีฮอร์โมน ยี่สิบเอ็ด เม็ด ส่วนตัวนี้ ยี่สิบสี่ เม็ดนะคะ เขาก็จะทำให้การควบคุมระดับฮอร์โมนค่อนข้างจะเที่ยงตรงไม่ค่อยจะสวิงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีช่วงหยุดฮอร์โมนเพียงแค่ สี่ วันนะคะ ฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหา อาการผิดปกติที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ไม่สบายร่างกายก่อนมีประจำเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวปวดท้องนะคะ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีพอสมควรเลยนะคะ หากท่านใดนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ รอบประจำเดือนนะคะ รอบประจำเดือนไม่มา หรือว่ากินยาคุมแล้วมีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถ ทัก inbox เฌอเอมเภสัชนะคะ แล้วก็บอกว่าขอคำปรึกษาเฉพาะรายบุคคลแบบพิเศษค่ะ แล้วเราก็จะไปคุยกันในระบบให้คำปรึกษานะคะ สำหรับวันนี้เราเภสัชเฌอเอมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ